จะหานิยามใดแล้วเช่นครู เรือที่สู้ลอยพาฉันไป ผ่านลมพายุคลื่นกระแสใหญ่ มุ่งไกลสู่แสงแห่งปัญญา อบรมชีนภาเพื่อสร้างคน สั่งสอนยุวชนด้วยวิชา ให้เป็นอาวุธงามล้ำคุณค่า ฝ่าฟัน ต่อสู้ชีวิต คำว่าสอนจนอ่อนใจ สิ่ง จากไปได้ดี ได้จดจารึกคุณ เทิดทูนทวี เป็นมิ่งขวัญ สืบไป ภาคครู นั้นคงเดิมและคุณตา กราบลงด้วยบูชา จากดวงใจ ไม่เคยเหนื่อยล้า พาคนกลาไกล พระคุณยิ่งใหญ่ไม่อาจลืม คำว่าสอนจนอ่อนใจ สิ่ง จากไปได้ดี จะจดจารึกคุณ เทิดทูนทวี เป็นมิ่งขวัญ สืบไป ภาคครู นั้นคงเดิมและคุณตา กราบลงด้วยบูชา จากดวงใจ ไม่เคยเหนื่อยล้า พาคนก้าวไกล พระคุณยิ่งใหญ่ไม่อาจลืม
คนทั่วไปมีน้อยนักที่จะมีโอกาสได้ทำงานที่เป็นบุญเป็นกุศลทุกวัน การสอนให้คนมีความรู้ไม่ใช่เป็นความรู้ตามตัวหนังสือ แต่ว่ารู้จักตัวเองด้วย รู้ที่จะใช้ชีวิตด้วยเนี่ย เป็นบุญมหาศาล เป็นอาจจะไม่ได้ใช้คำว่าวิทยาทาน แต่ว่าเป็นมากกว่านั้นเนาะ เพราะว่าเราเป็นผู้ชี้นำทางชีวิตจิตวิญญาณให้กับนักเรียน ก็ให้ประคองจิตประคองใจตัวเองให้ งานที่ทำการทำทุกอย่าง เป็นไปด้วยบุญกุศล เป็นไปด้วยความเมตตา แล้วก็ เห็นว่า สิ่งที่เราทำนั้นมีคุณค่ามหาศาล ความสุขที่ทุกคนได้รับจากการเป็นครูจะส่งผลตอบแทนให้ชีวิตของทุกๆคนเนี่ย เป็นชีวิตที่ดี เป็นชีวิตที่ปลอดภัย แล้วก็เป็นชีวิตที่ รุ่งเรือง เข้าถึงธรรมที่เป็นเป้าหมายสูงสุดของชีวิตมนุษย์ทุกคนนะคะ
ไม่เคยเหนื่อยล้า พาคนก้าวไกล พระคุณยิ่งใหญ่ ไม่อาจลืม